If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand.
โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมอีกแล้ว alien zone นะวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวพลั่วนะผมซึ่งเป็นพลั่ว snack ที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิวเลยนะผม เห็นไหม มันก็รูปร่างประมาณนี้นะให้ดูรูปร่างก่อนนะครับผมก็ มีหน้า Sunsnack สองหน้านะครับผมแล้วก็ตรงกลางจะเขียนคำว่า Sunsnack ไว้นะโอเค แล้วก็ตรงรู้สึกจะเป็นดอกมันปะตรงข้างๆหน้า <laughs> รอบๆหน้าไม่รู้เรียกอะไรนะทุกคนเรียกใบไม้เหรอใบเหรอ ไม่รู้ดิเรืองแสงเลยนะทุกคนดูแบบ ของแร่ แล้วก็ ผมจะมาทำการรีวิวแมปใหม่ด้วยทีเดียวเลยนะครับผมเป็นด่านโรงงานผลิตนะเป็นด่านวางเป็นด่านมีดไม่ใช่วางระเบิดเป็นด่านมีดนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดู stat กันเลยนะผม damage อยู่ที่66นะครับผม critical damage อยู่ที่110เอ้ย150ครับผมแล้วก็ ระยะการโจมตี69ครับผมการเคลื่อนไหว82นะครับผม82นี่ขึ้นถือว่าเยอะเลยนะสำหรับ มีดนะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะเลยมากนะเทียบกับมีดนี้ไม่ติดอยู่ดีอันนี้84อ่ะมันน่าจะเร็วกว่านะถ้าจะวิ่งกันจริงๆนะ แล้วก็ แบบใหม่นี้ ต้องอธิบายก่อนมันจะแบบมีหลายจุดนะผมหลายๆคนยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยเล่นอ่ะหรือคนอาจจะเคยเล่นไปแล้วนะผมก็คือ มันก็จะวิ่งวนได้แล้วตรงกลางก็จะมีนะผมแล้วก็จะมีข้างล่างข้างล่างจะเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กไฟฟ้าป่ะถ้าเราตกไปเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะผมเราต้องรีบขึ้นมานะ
Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%เติมคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมายที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอด LINE @Richman Shop อย่าลืมแอดนะเฮ้ยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เนี่ยพวก snack ก็หน้าตาเป็นงี้เลยทุกคนเห็นไหมมีเรืองแสงเขียน Sunsnack ด้วยนะแบบภาษาไทยเลยอะ นี่ครับการตีก็เป็นอย่างนี้ตีปกตินะเห็นนะเลือดมันจะลดนะทุกคนเดี๋ยวผมส่องเลือด เดี๋ยวผมลงไปเองเลย เห็นไหมเห็นไหมเลือดผมลดเรื่อยๆเห็นปะดูถ้าเราไม่รีบขึ้นนะทุกคนรีบขึ้นแล้ว ปุ๊บโอ้โหไม่ได้ทุกคนโดนบอดฟัน ตามนี้นะทุกคนลงไปข้างล่างก็จะโดน ลดเลือดไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเริ่มตีกันเลย บ๊อบ เริ่มตีหัวดีกว่าครับทุกคน นี่คือ ตีกระบอดนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องเอาเป้าวิธีเล่นมีดนะเราไม่จำเป็นต้องเอาเป้าเขียวให้โดนศัตรูก็ได้นะทุกคน โดนเขียวก็ได้นะดูทุกคนผมยังไม่ตั้งให้มันโดนเลยนะเดี๋ยวดู นี่ให้มันโดนแค่นี้ผมหันหน้าหนีเห็นนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนจะลองให้ดูอ่ะ อยากจะลองว่าแบบ จริงๆถ้าแบบมันอยู่ข้างๆเนี่ยเราฟันเงี้ยเราก็โดนถือว่าโดนนะทุกคนเดี๋ยวลองให้ดู นะ เห็นนะหันข้างเอาหันข้างเห็นนะ แค่หันข้างอยู่แค่มันอยู่ในตัวศัตรูอยู่ในหน้าจอก็ถือว่าโดนแล้วนะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคมีดนะครับผมที่ผมจะบอกให้ หันแน่ไอเวน เอ้ย แล้วก็พยายามกดตีแบบไอ้นี่นะง้างตีนะทุกคนแล้วก็ ตีอย่างเงี้ยมันจะ damage เบานะถ้าเราไม่ตีหัวจริงๆมันจะแบบไม่นัดไม่ทีเดียวจอดหรอกทุกคน แล้วถ้าเราเจอคนจริงๆเนี่ยไม่น่าจะรอดนะทุกคนเราต้องเล่นเชิงอะโดยใช้แบบ ใช้การง้างเนี่ยแหละ อุ้ยเหี้ยตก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 เจ็บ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  โอเคครับขึ้นมาได้แล้ว เฮ้ย โหยเชิงมันหนาจังวะพวกบอทอะ โอ้โหทุกคนเดินติดเพื่อนนะเนี่ย จริงๆตรงนี้ทางมันแคบไปอะ เอาล่ะผมจะเริ่มเล่นเกียร์แล้วนี่ผมจะไม่ให้มันขึ้นครับผม <laughs> ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยทุกคนผมเล่นปั่นอะทุกคนมันคือบางบันไดได้นะทุกคน แล้วก็เล่นแกล้งกันเลยสนุกเลยกูบอกให้ เหี้ยขึ้นขึ้นลงลงตายนะมึง หัวแตกโดนไป300นะเข้าหัว เอ้ย ไม่โดนเฉย นี่คือยังไม่ได้เอาจริงนะนี่มันเล่นๆให้ดู เอาจริงนะถ้าตีบอทนี่ชิวแล้วนะ โอ้โหสองหัวติดอะทุกคนง้างทีเดียว โอ้โหสองหัวติดอีกแล้วโชว์ฉายาแล้วก็เต้นนะทุกคน เอาจริงๆนะมันสวยมากนะผมบอกเลยพวกสแน็คเนี่ยผมแบบ ชอบตรงที่แบบมันเป็นกิจกรรมเว้ยเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยถ้ามันหมดแล้วมันไม่น่ามานะทุกคนเท่าที่ผม คาดคะเนว่ามันไม่น่ามาแล้วทุกคนเข้าใจไหมมันหมดแล้วหมดเลยอ่ะผมก็เลยต้องแบบ ต้องรีบมีให้ครบนะตอนนี้เหลือขาดแค่ปืนซันสแน็คนะผมชุดก็มีแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะทุกคนว่าจะใส่ครบเซตซะหน่อยแต่วันนี้เอาชุดส้มมาโชว์ซะหน่อยครับผมเพิ่งได้มา <laughs> เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นชุดแคนนะเดี๋ยวให้ลูกแคนใส่ให้หมดเลย <laughs> กรอบรูปก็สวยนะเขียนซันสแน็คโอ้โหแบบ เป็นของอีเวนต์เลยอะฝั่งนู้นมี challenger ด้วยโอ้โหอยากตีมานานเลยกูบอกให้ มาดิ ทรงยังบอทอะ เฮ้ยกูฟาดไม่โดนเลยมึนไปหมดแล้วนะทุกคนดูดิ มันจะ ตอนฉากแรกๆมันจะค่อนข้างเวียนหัวหน่อยนะทุกคนโอเคพอเราตั้งหลักได้นะมันจะมันนะทุกคนตรงเนี้ย หนักบอทนะ ฝั่งนู้นก็บอทหมดอะนะสองหัว เฮียกูตีตัวหน้าไปโดนตัวหลังเฮียเลยเนี่ย โอเคเนี่ยทุกคนเราดักบอทสบายมากตรงเนี้ยด่านนี้แบบเป็นด่านดักบอทเลยนะทุกคนดูดิ บอทตัวไหนขึ้นทางเนี้ยโดนตีเอาตีเอา เฮ้ยไอ้เหี้ยเบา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  ไอ้เหี้ยมันเชิงหนาวะ โอ้โหทุกคน ต้องเล่นตรงบันไดแล้วนะตรงบันไดมีดักดีสุดแล้วมันแบบ ไม่มีทางให้เดินถ้ามันอ้อมมาค่อยว่าไปอย่างนะทุกคน งัดขึ้นหัวทุกคน โดดตีหัวไอ้สัตว์เอ้ยโดนตีหลังนะทุกคน เมื่อกี้ผมเล่นสเต็ปโดดตีนะไหนลองเล่นบ้าง โดดตีนะ ฟาดหัวแตกนี่ไอ้ห่า หัวแตกไปอีก โดดแทงหัวไอ้ไม่โดนไม่โดน ขอโทษครับขอโทษโทษครับ เนี่ยถ้าเราเดินชนเงี้ยเราตายแล้วเล่นกับคนจริงๆอ่ะคือแบบเราต้องเล่นเป็นเชิงนะทุกคนเข้าออกเข้าออกเข้าออกอ่ะแต่หลอกมันอะว่าเราจะเข้าไปจริงๆอ่ะจริงๆเราออกนะทุกคน แบบเข้าถอยเข้าถอยเข้าถอยอย่างเงี้ยรัวๆแต่นี่มันบอททุกคน อุ้ย สะบัดกูสะบัดนี่สะบัดสะบัดโดนสะบัดเอาสะบัด สะบัดสะบัดนี่กูเล่นพวกนั้นแบบสะบัดสะบัดเนี่ยโอ้โหแตกหมดเลยทุกคน กูเล่นสะบัดด้วยมาดิ ขอโทษโอ้โหเกือบแล้วทุกคน เหลือ5ตัวโดดตีหัวโอ้โหสวยสวยงาม สวยงามไอ้เหี้ยขอสองตัวสุดท้ายเนี่ย กูขอ โชว์ฉายาอีกทีนึงโอ้โหทุกคน30เห็นไหมที่ผมบอกตีบอทผม30อัพ <laughs> ถ้าจะตีบอทจริงๆอะนี่ขนาดติดเล่นด้วยนะเนี่ยทุกคนโดดตีหัว เดี๋ยวเรามาเล่นพวกสแน็คสัก4เกมไปเลยเพราะว่าโหมดตีบอทนี่มันเร็วมากนะทุกคนเราไม่เจอคนเลยถ้าเจอคนมันก็จะตึงกว่านี้หน่อยนะ แต่โหมดมันจบเร็วอยู่แล้วอะ ผม โหอยากลองทริกว่ะ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ผมว่าผมจะลอง เล่นตรงราวบันไดนะทุกคนราวบันไดส้มๆอะ ไม่รู้นะบอทมันจะแบบจะฉลาดพอหรือเปล่า ผมว่าบอทมันก็ขึ้นไม่ได้หรอก มันดักตีบอทชิวๆอะอยู่ตรงกลางอะทุกคนตีมันสุดแล้วบอกเลยไม่ต้องไปไหนหรอกเราก็ยืนอยู่ตรงแบบรอมันเดินผ่านมา เพราะว่าระหว่างเดินขึ้นบันไดเนี่ยโล่มันหมดพอดีแน่ๆทุกคนแต่ตรงนั้นจะนัวเนียหน่อยทุกคน ต้นเกม ช่วยตีหน่อย โอเค โอ้โหกู โดด โอ้โหทุกคนเราเร็วไปนะทุกคน วิ่งยังไม่ทันถึงตัวเลยกูเอาซะแล้ว เดี๋ยว มา โอเค เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้วเอ้ยโอ้โหโล่นานเกิน ปกติเดินมามันโล่หมดแล้วไม่ใช่เหรอวะเนี่ยดูผมดิผมเดินมาเนี่ยมันหมดตรงนี้พอดีนะ เออ สะบัดทีได้2ตัวทุกคน2หัวเลย หัวแตกอีกหนึ่ง เฮ้ยอีกเนี่ยอีกแล้วว่ามึงนานเกินหัวแตกดิ ตบหัว มาเดกูเอาพวกตีหัวมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นส้มๆแล้วว่าทุกคน มาเดี๋ยวผมเล่นแทงปกติบ้างสำหรับคนที่เล่นปกตินะอย่างที่ผมบอกวางเป้าประมาณนี้นะทุกคนเอาให้แบบตรงหัวพอดีนะ แล้วเราก็เดินไปแบบไม่ต้องลดเลย เอ้ยทุกคนเห็นไหมอ่ะมันจะค่อนข้างงงหน่อยอะผมแบบปกติผมเล่นแต่สับอย่างเดียว โอ้โหโอ้กะจังหวะไม่ถูกทุกคนเอาเฮ้ยโดนนำเฉย เดี๋ยว กลัวไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วสวยหัวแตก ตีหัวหัวแตก หัวแตกมา ยังไม่โดนอีกเอาตัวหานี่ก่อน โอ้โหยับทุกคน เฮ้ยทำไมสกอร์มันตามเราได้วะ ตลกแล้วไอ้เหี้ยเล่นตลกร้ายกู เข้า2ตัว สวยๆงามๆไปโดดแทงหัวครับ โอเค โอเค อุ้ยเหี้ยจะได้2ตัวอยู่แล้วตะกี้ ช็อตอย่างดี มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ตัวไหนที่เราไม่ได้แนะนำให้ปล่อยไปเลยนะทุกคนเอาตัวข้างหน้าดีกว่า เพราะว่าบอทเราก็ฟันอยู่โอ้โห บอทกูประโยชน์มากสวย ตัวสุดท้ายแล้วบอทเอ้ยผมยังไม่ได้ตรงมุกเหลี่ยมราวบันไดเลยอะ ขึ้นได้ปะวะลองขึ้นดิขึ้นได้ทุกคนนะนั่งแทงอยู่เนี่ย เฮ้ยมันเห็นว่าเมื่อกี้มันเงยหน้าขึ้นมา <laughs> ทุกคนแต่มันน่าจะดักได้ คู่หนึ่งเลยแหละ น่าจะเป็นต้นเกมที่ดักได้นะมาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง เป็นต้นเกมเป็นต้นเกมเพราะว่าบอทมันจะแบบ มันจะนัวเนียทุกคนผมไม่ค่อยชอบเข้าแบบเข้าตรงที่แบบ เพื่อนเราก็อยู่เยอะเนาะเราว่ามันจะเดินชนนะนี่แหละข้อเสียถ้ามันเดินทะลุได้ผมเข้าไปนัวแล้ว นะ นี่แบบมันเดินชนเพื่อนนะติดเพื่อนโอ้โหหนีไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเล่นราวบันไดครับผมให้มันแบบ ทรงตัวได้พอเราทรงตัวได้เราเริ่มลงไปบวกแล้วกันตามนี้ ถ้าเจอคนนี้ก็เล่นเชิงไปแล้วครับผมเราต้องโชว์เชิงให้คนเขาดูหน่อย เชิงเราหนาเลยทุกคนไม่ต้องกลัว จะเจอคนไหมตอนนี้ต้องเจอดิแต่ตอนที่แล้ว Challenger ยังเป็นบอทอยู่เลยอะ ไหนมา เราเชิงราวบันไดครับผม เอาเฮ้ยเหี้ยราวบันไดคุยแล้วกูตกกันเนี่ย โอ้ราวบันไดจัดเหี้ย เดี๋ยวจะตกนะ โอเคทุกคน สเต็ปราวบันได รอมันหายนวลก่อน ตอนนี้กำลังนวลอยู่ทุกคน ไม่รู้จะไปทิศทางใดแล้วทุกคน ผมว่าเริ่มทรงตัวได้แล้วมันเริ่มไม่นวลแล้ว โอเคสองหัวติดครับผม เอ้ยโดนเฉย งงไอ้เหี้ยโดนแบบงงๆกูก็งงตัวเองเหมือนกัน อือหือ เหี้ยเชิงแม่งดีว่ะ ไอสัตว์มาสัตว์มา มาดิ มาดิเอ้ย วู้ฮู้สองตัว เออ เอ้ยอี โดนนักดับเพลิงทิ่มทุกคน มีโง่ๆเลย ทิ่มกระบาลกู ไอสัตว์มา โลโลโล โดดตีหัวไอสัตว์มา เอ้ยเหี้ยมันเนียนจังวะไอสัตว์แม่งหยุดเดินทำไมเนี่ย อย่าหยุดเดิน เดินหน้าโอ้โหที่มันแทงแรงจังวะ เลือดกูก็เต็มนะไม่ใช่ปะใช่ป่าวะเมื่อกี้เลือดเราเต็ม ต้องใช่แหละ เพราะกูจำได้เอ้าเฮ้ย ไอตัวเหี้ยนี่ สวยสวยสวยเหี้ยอะไรล่ะ สวย สัตว์เชิงบอดมันหนาจังว่ามันเข้าออกอ่ะ สวย เฮ้ย กูโดนบอดแทงรัวๆเลย3ตัวนะทุกคน เริ่มอาการหนักแล้ว โคม่าไอสัตว์หัวแตก2นี่ฟันจากข้างหลังเป็นไง แบบไม่ต้องหันหน้า ฟันโดนแบบ 300% ไอ้เหี้ยเอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะทุกคน นี่กระจอกกระจอกเนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าผมอีกทุกคนดูดิวิ่งถอยหลังไม่ทันมันเลย อะไรล่ะอะไรล่ะกูสะบัดอะมาเด สะบัดให้ด้วย กูสะบัดให้ด้วยเอ้ย เฮ้ยผ่าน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  เอ้ย เอ้ยโอ้โหทุกคน อะไรเนี่ย กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูแพ้บอทเหรอเนี่ย ตี2ตัวติดสุดท้ายทุกคน อะไรวะเนี่ยกู งงไปหมดแล้วทุกคนโอเคก็ตามนี้แล้วกัน ได้เห็นความสวยงามแบบยาวๆทุกคนบอกเลย มันสวยไหมผมว่ามันสวยนะเพราะมันแบบมีเขียนอะไรไทยๆที่แบบเขียนภาษาไทยผมชอบมากเลยนะแบบ มันดูเป็นของแรอะ ใช่ไหม ฝรั่งก็คงแบบไม่ชอบกันหรอกผมดูทรงนะเผื่อๆคนนี้มีแค่ไทยด้วยนะไม่แน่ใจอะทุกคนเพราะว่า ประเทศอื่นไม่รู้จะมี Sunsnack กันหรือเปล่า นะ ก็ตามนี้แล้วกัน ให้มันเป็นเอกลักษณ์ไว้นะ ก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด Subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จบเร็วๆเลยเยี่ยจู่ๆตัดจบเป็นแบบละครไทยเลยกู นะ บ๊ายบาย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 